สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับแซมจากรถหมดสัญญาเช่าของอาคเนกันอีกสักหนึ่งคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้แซมมีรถ rare item รถทีเด็ดมาแนะนำเลย ใครเห็นคลิปนี้บอกเลยนะครับ ด่วนๆนะ ทักมาหาแซมด่วนๆเลยนะ คันนี้เด็ดจริงๆนะครับผมสำหรับเจ้าคันนี้ รีโว่ Double Cab ยกสูง สี่ ประตูเกียร์ออโต้นะ ปี สองพันสิบห้า นะครับผม สวยๆเลย รถ สิบ ปีแล้ว คันนี้วิ่งตก ปีละ สองหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะ ปี สิบห้า ไม่มีแคดดี้บอยนะ สวยกิ๊บเลย ราคาเหมือนเดิมนะครับ ยังไม่ประกาศนะ แต่ถ้าเกิดใครเห็นคลิปวิดีโอนี้ โทรหาแซมก่อนนะ เดี๋ยวมาคุยกันนะครับผม ก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์ ฝากกดติดตาม ฝากกดแชร์ให้แซมด้วยนะครับผมนะ สวยๆเลย สวยๆนะ บอกเลยคันนี้นะ เลี่ยมจริง นะครับผม รถ สิบ ปีละ นี่นะครับผม ต้องมีเก็บงานนะครับ กันชนหน้าละ หนึ่งชิ้นนะ เดี๋ยวพาไปดูเรื่อยๆนะ เดี๋ยวเข้าดูรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งมา เป็นรีโว่นะครับ หน้าก่อนที่จะ minor change นะ นี่นะครับ ดู รถ สิบ ปีดู นะ ห้องเครื่องสวยไหม น่าดูเห็นไหม ดูห้องเครื่องเป็นไง นี่มกชัดเจนนะครับ แผ่นเพจชัดเจนนะ นี่ชัดเจนเลยนะครับผม เนี่ยดูคานเคินต่างๆเห็นไหม เหมือนเดิมนะครับ ที่ย้ำตลอด รูตรงนี้ต้องคมๆกลมๆนะครับ นี่นี่นะต้องคานไม่เงานะครับ เนี่ย นี่นะ น็อตต้องสีดำนะครับ ตัว L ชัดเจนนะ น็อตต้องดำเท่านั้นนะครับผม นี่ดู เห็นไหมชัดเจนสวยนะครับ mark ก็ยังอยู่ โลโก้โตโยต้าชัดเจนนะ ตัว R นะครับ เนี่ย mark อยู่เห็นไหม นี่นะ นี่ เออ ให้ดูฐานรองแบตเตอรี่ก่อน นี่สวยนะ อ่ะ ไหนๆแล้วดูฝาแล้วกัน ฝากระโปรง แล้วก็ดูซอกในนะ ตัว L ซอกแก้มสวยมากนะครับ ไล่มาเรื่อยๆ ไล่มาเรื่อยๆนะ นี่นะ สวยๆเลย นะครับ อ่ะ ดูแก้มอีกฝั่งหนึ่งนะ สวยไหมเนี่ย เรามีโลโก้โตโยต้าอยู่ อีกฝั่งหนึ่งก็มีเหมือนกันนะครับ อ่า อันนี้สวยๆนะ นี่เห็นไหม โลโก้โตโยต้าชัดเจนนะครับผม สวยๆนะ นะสติ๊กเกอร์ สติ๊กเกอร์นะ ดูกลมๆคมๆนะครับผม ซีลเลอร์หรือยาแนวชัดเจนนะ ก็ สติ๊กเกอร์ชัดเจน รอยอาร์คเม็ดสปอตนะครบ นี่เห็นไหม ฝาเดิมดูรถสิบปีขนาดนี้ สวยๆนะ ลองดูคานล่างหน่อยนะ นี่ หม้อน้ำดูเดิมไหม หม้อน้ำเดิมนะเนี่ย หม้อน้ำเดิมๆเลยนะครับ อืม อ่า นี่ มีไฟตัดหมอกด้วยนะนี่ไฟหน้าฮาโลเจนนะอันนี้ เป็นสติกเกอร์เฉยๆนะ สติกเกอร์เฉยๆนะครับผม มาดูยางกันนิดนึงตรวจสอบยางหน่อยยางยี่ห้ออะไร ยาง แบรนด์อีสานนะครับ ทันเดอร์ ทันเดอร์ไม่ใช่นะครับ ไม่แน่ใจว่ายางของประเทศอะไรยี่ห้อทันเดอร์นะครับผมปีเอ่อ สองพันยี่สิบสี่นะ สัปดาห์ที่ยี่สิบเจ็ด นะครับ ดูสวยๆอ่ะ งาม คานล่างหน่อย เห็นไหม คานล่างสวยนะ สวยๆเลย นะครับ คันนี้ภายในเบาะผ้านะแผงข้างก็เป็นผ้านะครับผม ลองดูรถจมน้ำมาไหมดูขาคันเร่งกับขาเบรกเห็นไหมรถไม่จมน้ำนะ ดูรางเบาะก่อน นี่เห็นไหมรางเบาะไม่สนิมนะ สวย เบาะก็ตามการใช้งานนะครับตามการใช้งานนะ กุญแจ หนึ่งชุดนะคันนี้กุญแจรีโมทหนึ่งชุดนะ เลขไมล์ สองแสนเจ็ดหมื่นสามพันสามร้อยยี่สิบเจ็ดกิโลเมตรนะเลขไมล์คันนี้นะ พวงมาลัยก็ปรับเครื่องเสียงได้ที่พวงมาลัยด้วยนะครับรับสายวางสายได้นะครับผมเชื่อมต่อบลูทูธได้มาเรามาดูซอกกันดีกว่า เนี่ยซอกสวยนะ ซอกสวยสติ๊กเกอร์ เนียนๆอันนี้คือมันหลุดตามกาลละเวลาเฉยๆนะครับไม่ได้ว่าไปแกะหรือว่ามีสีพ่นอะไรเข้ามานะครับ ดูกรเนี่ย ไม่มีรอยไขเลยกรประตูเนี่ยดูเห็นไหมประตูเดิมแล้วก็ดึงอ่ะ ดึงเลยเนี่ยไล่มา ไล่มาดูเหล็กประกบกันต้องเป็นอย่างนี้เห็นไหม มันเหมือนสามแผ่นน่ะต้องเป็นแบบนี้แหละ ถ้ามีการโป๊มารับรองว่ามันจะไม่เป็นแบบนี้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะเห็นไหมรอยอาร์คยังมีข้างในด้วย เนี่ย ต้องสังเกตดีๆนะตอนนี้เนี่ย ไล่มา แล้วก็ดึงตัวบน นี่นี่เห็นไหม เนี่ยเหล็กประกบกันเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยแก้มก็สวยนะเห็นไหมแก้มสวย แผงข้างนะกระจกไฟฟ้าฝั่งคนขับ เซ็นทรัลล็อก พับไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะครับผมโอ้มีตัวนี้ด้วยเพิ่งเห็น ปรับระดับสูงต่ำของไฟด้านหน้าได้ด้วยนะจากภายในเลย นะเวลาเผื่อบรรทุกเนี่ยคนมาเยอะๆขนของมาจากต่างจังหวัดกลับมา ปรับเลยปรับได้เลยนะครับผม สวยนะเลี่ยมเลย นี่ก็มาตรฐานเลย ซี ดี Bluetooth ยู เอส บี ซี ดี เอ็ม พี สาม แอร์เป็นแบบ manual นี่แอร์หนาวเลย แอร์เย็นๆนะครับเกียร์อัตโนมัติเป็นแบบขั้นบันไดนะ มี Eco Mode มี Power Mode นะครับผม ปี สองพันสิบห้า นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า สองพันสี่ร้อยซีซี อาคเนแคปิตอลนะครับผม ภาษี ตอนนี้ น่าจะต่ำกว่า เจ็ดพัน แล้วล่ะ นี่คือในนามบริษัทหรือในนามนิติบุคคลนะ ถ้าซื้อบุคคลธรรมดาถูกกว่านี้อีกครึ่งหนึ่งนะครับผม ปี สิบห้า ด้วย น่าสนใจมากนะครับผมบอกเลย นะ แอร์แบ็กคู่นะ ดู ภาพเพอร์ก็สวยอยู่นะครับผม ไฟติดไหมอ่าติด กล่องใส่แว่นสวยๆเลยนะครับ ดูข้างหลัง เบาะเดี๋ยวต้องไปฟอกให้นะฟอกให้นิดนึงนะครับ ไล่มาไล่มานี่ เห็นไหมมันก็เหมือนกันเลยเห็นไหมเนี่ยเหล็กประกบ เห็นไหม นี่นี่จากโรงงานนะต้องเป็นแบบนี้เลย นะครับ สวยงาม เนี่ยมันจะไล่มา ทั้งหมดนะครับ รวมถึงตัววนด้วยมีเหมือนกันนะ นี่นะ ดูลูกกระบะนี่ชัดเจนนะครับลูกกระบะชัดเจนนะชัดเจนลูกกระบะ นะครับ เดิมล้านเปอร์เซ็นต์ อ่า ดูคัสซีสวยด้วยเห็นไหมเนี่ยคัสซี อันนี้เป็น เป็นทรายเป็นดินนะเฉยๆนะสวยๆเลยนะครับเนี่ย สวยๆนี่หมายเลขคัสซีนะครับ งาม ดู ถือว่าสวยนะครับสิบปีแบบนี้นะ เพลาแหนบต่างๆสวยนะเห็นไหมล้ออะไรก็อยู่ มา ตัว E นะตัว E กันชนท้ายต้องเปลี่ยนให้นะนี่ โดนจิ้มมานิดนึงนะครับผมนิดเดียว นะครับพอกรุบกริบ แม็กไลเนอร์โตต้านะครับแท้ๆนะ ถือว่ายังสมบูรณ์อยู่นะครับกับสิบปีนะครับ ดูตะเข็บสวยไหมคมกริบเลยสวยมากนะ สี่ แอล แล้วก็ mark ด้านล่างนะ สองจุด หนึ่งจุด สองจุด นี่อีกอันหนึ่งข้างล่าง อีกฝั่งหนึ่งต้องเหมือนกันนะ หนึ่งจุด สองจุด นะครับผม สวยเลยตะเข็บนะ สวยงามนะครับผม นี่นี่ สี่ อาร์ นะ มันจางละ เห็นไหม นี่ สี่ อาร์ สี่ อาร์ อยู่นี่นะครับผม อึ๊บบันไดข้างนะก็ต้องเก็บมันบุบนะนี่เดี๋ยวเก็บงานให้เดี๋ยวเปลี่ยนให้ สวยนะถือว่าสวยเลย เนี่ยดูลูกกระบะ mark mark อยู่นี่ mark mark นะ โอ้ ดึงต่อ ไล่มาเลยไล่มาเลย สวยๆนะ สวยงามนะครับ เออมีที่เท้าแขนด้วย อ่านี่ที่เท้าแขนนะครับ เนี่ยหัวน็อตมนเชียวเนี่ย หัวไม่ล้มเลยนะครับหัวน็อตไม่ล้มเลยเนี่ยไม่มีรอยถอดเลย เนี่ย กรประตูเนี่ยไม่มีรอยถอดเลย อืม ไล่มา ไล่มาต่อเห็นไหม เรียงสวยนะครับเนี่ย mark เห็นไหม mark จากโรงงานข้างในก็มี นะนี่ อืม ดึงโอ้ สวยงามครับ สวยงามนะสวยงามอ่าให้ดูสำเนาเล่มอีกทีหนึ่ง ปีหนึ่งห้าชัดเจนนะ สวยเลยครับคันนี้นะ รถสิบปีตกวิ่งปีละ สองหมื่นเจ็ดพัน กิโลนะครับปี สองพันสิบห้า เลขไมล์ สองแสนเจ็ดหมื่นสามพัน กิโลนะบอกเลยนะครับไปไวแน่นอนคันนี้ใครเห็นคลิปวิดีโอชุดนี้ โทรหาแซมเลย ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะเดี๋ยวเรามาคุยกันนะว่าต้องทำยังไงถึงจะได้รถคันนี้เป็นเจ้าของนะ อยากให้หาอยากให้ใช้นะครับคันนี้นะสวยครับสวย ส่วนเรื่องราคายังไม่ออกเหมือนเดิมนะถ้าราคามาแล้วใครอะไรมาหาแซมเดี๋ยวแซมโทรบอกเป็นส่วนตัวไปให้นะส่วนใครอยากได้รูปภาพเพิ่มเติม รายละเอียดเพิ่มเติมโทรมา ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง ไปแล้วทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับ